กราบสวัสดีจ้าทุกๆท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะเมื่อนี้อยู่โรงเรียนจ้าพี่น้องอยู่โรงเรียนบัดที่นี่เบรกสิบนาทีเนาะสาวแหล่ก็เลยจะมาอธิบายให้ FC ฟังบางท่านเนาะจ้ะ บางท่านเนาะที่เพิ่นว่าอ่า ในเมื่อ พ่อของลูกเป็นจังซั่นแล้วเคยหย่ากันแล้วก็ยังโง่กลับมาอยู่นำเขาแถมโง่เอาลูกอีกอยู่สาวแหล่อยากจะมาอธิบายเนาะจ้ะว่าสาเหตุเนาะสาวแหล่ก็เคยเว้าไปในคลิปก่อนนั่นล่ะ สาเหตุที่สาวแหล่ย้ายมาอยู่ นำเพิ่นกลับมาอยู่นำเพิ่นอีกแล้วก็มีลูกนำกันนั่นก็คือว่าหนึ่ง เพิ่นบอกว่าอ่าคันย้ายมาอยู่นำเพิ่นแต่งงานใหม่แล้วก็มีลูกให้เพิ่น เพิ่นจะ เดินเรื่องการันตีเอาน้องโตโน่มาอยู่โนเวย์นำสองคือเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะส่งเงินให้ลูกชายจะซอยสาวแหล่ส่งทุกเดือนเดือนละห้าพันบาท สามนั่นก็คือว่าคันสาวแหล่กลับไทย เพิ่นจะซอยค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับกับของน้องเนยนำ สาวแหล่ก็เลยได้ตัดสินใจย้ายมาอยู่นำเพิ่นแล้วก็มีลูก นำเพิ่นเนาะเพื่อเฮาอยากเดินเรื่องเอาน้องโตโน่มาเพราะว่าถ้าเกิดว่าสาวแหล่ ไปการันตีเอาลูกมาเนี่ยเฮ็ดจังได๋สาวแหล่ก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่มีเงินในบัญชีแล้วก็เฮาเรียนทันได้จบแล้วก็เฮาทันได้มีการมีงานเฮ็ดเป็นหลักเป็นแหล่ง สาวแหล่ก็เลยได้ตัดสินใจกลับมาอยู่นำเพิ่นแล้วก็ อ่ามีลูกนำเพิ่นแล้วก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งคือว่ามีลูกสาวแหล่บ่เสียใจเลยถึงเพิ่นจะ บ่ซอยการันตีบ่ส่งเงินให้ลูกชายตามที่เพิ่นเฮ็ด แต่เออแต่ว่าเดือนแรกนะที่สาวแหล่ย้ายมาอยู่นำเพิ่นใหม่ๆน่ะเพิ่นก็ส่งให้อยู่จ้าบัดทีนี้พอเดือนต่อมาเพิ่นก็บ่ได้ส่งเนาะสาวแหล่ก็เข้าใจเพิ่นอยู่เพราะว่าค่าใช้จ่ายอยู่โนเวย์ของมันก็แพง สาวแหล่ก็เข้าใจอยู่ ถึงบ่ส่งก็บ่เป็นหยังสาวแหล่ก็จะพยายามหาเงินส่งให้ลูกทุกเดือนอยู่แล้วเพราะว่าถึงเขาบ่ได้มาอยู่โนเวย์นำเขาอยู่ไทยสาวแหล่ก็ ส่งเสียเขา ทุกเดือนจ้ะพี่น้องส่วนเรื่องซอยการันตีเอาน้องโตโน่มาถึงเพิ่นบ่เอ่อซอยการันตีก็บ่เป็นหยังจ้ะเพราะว่าถ้าให้สาวแหล่มีงานเฮ็ดถ้าให้พี่เนยมีงานเฮ็ดเรียนหนังสือจบสาวแหล่กับพี่เนยก็สิร่วมเงินกันเนาะอันนี้คือว่าถ้าเกิดว่าได้ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่ง มีงานประจำเด้อจ้ะแล้วก็มีเงินเก็บเนาะสาวแหล่กับพี่เนยก็ได้คุยกันแล้วว่าถ้าเกิดว่ามีเงินเก็บและเฮ็ดงานประจำเป็นหลักเป็นแหล่งก็ค่อยจะพากันเดินเรื่องเอาน้องโตโน่มาเนาะแต่ว่าช่วงนี้เนาะ หลายๆท่านก็ถามว่าเป็นหยังคือบ่เอาน้องมาคือหนึ่งสาวแหล่บ่มีเงินการันตีกับพี่เนยบ่สามารถเอาลูกมาได้สองคือว่าพ่อเขาบ่สำบายอยู่เขาบ่อยากให้น้องโตโน่มาเขาอยากให้น้องโตโน่อยู่กับเพิ่นก่อนสาวแหล่ก็ ให้เขาอยู่กับพ่อก่อนถ้าเกิดว่าพ่อเขาพร้อมพ่อเขาบ่ไหวอีหลีพ่อเขายอมให้เอามา แล้วก็ช่วงนั้นสาวแหล่มีเงินเก็บมีงานประจำเฮ็ดค่อยสิเอาน้องมานำจ้ะพี่น้องรับรองว่าบ่ถิ่มลูกไว้นั่นแท้แน่นอนจ้ะแล้วก็อีกอย่างนึงเนาะ FC เพิ่นถามว่า ที่เอาลูกหลายๆคน บ่แม่นอยากให้หลวงซอยบ่บ่อยากอันเฮ็ดการเฮ็ดงาน อยากเลี้ยงลูกอยู่บ้านอยากสำบายอยากได้เงินจากรัฐบาล อันนี้สาวแหล่อยากอธิบายอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้ะคือ เงินเดือน ของเด็กน้อย เพิ่นจะให้ตั้งแต่แรกเกิดจนฮอดสิบแปดปีแต่ คันท่านจะคิดว่าสาวแหล่เอาลูกเพื่อหวังเงินรัฐบาลนั้นเดือนหนึ่งเพิ่นให้แค่พันห้าคน แล้วบัดทีนี้แค่ซื้อนมซื้อแพมเพิร์สซื้อแนวอยากแนวกินซื้อเสื้อผ้านะ มันบ่พอดอกจ้ะเพราะว่าของมันแพงเนาะ <laughs> ของมันแพง สาวแหล่บ่ได้ว่าสิเอาลูกเพื่อหวังกินเงินรัฐบาลมันบ่พอเฮ็ดจั่งใดก็บ่พอคันท่านใดเคยอยู่นอร์เวย์หรืออยู่ ต่างประเทศมีลูกอยู่ต่างประเทศเพิ่นจะเข้าใจเนาะว่าค่าใช้จ่ายแนวอยากแนวกินค่าเสื้อผ้าค่านมค่าแพมเพิร์ส เดือนหนึ่งมันตกเท่าใดเงินพันห้าร้อยคนน่ะอาเต็มที่ เต็มที่แบบประหยัด เสื้อผ้าบ่ได้ซื้อเต็มที่นั่นก็คือแค่อาทิตย์เดียวก็เบิดแล้วจ้ะ อันนี้คือประหยัดสุดๆเนาะ และ <laughs> ครูจ้ะ ครูที่สอนสาวแหล่ อยู่ห้องสาวแหล่เนี่ย <laughs> เพิ่นย่างมาทักทาย สาวแหล่ก็เลยอยากอธิบายเด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะอ่าจะมีอยู่ห้าท่านเนาะที่สาวแหล่ท่านได้โอนเงินคืนค่าเฮ็ดให้สาวแหล่ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเพราะว่าตอนนี้สาวแหล่บ่มีอีหลีถ้ามีสาวแหล่จะพยายามส่งทยอยคืนถึงจะอ่า บ่ได้ส่งให้เบิดแต่สาวแหล่ก็จะจะทยอยคืนเพราะว่าต้องท่าให้สาวแหล่ เก็บหมากไม้ก็จะเพราะสาวแหล่ก็บ่ได้เฮ็ดงานเนาะแล้วก็เงินเดือนรัฐบาลของลูกน่ะสาวแหล่ก็ต้องเอามาซื้อ แพมเพิร์สซื้อแนวอยากแนวกินและช่วงนี้ หน้าร้อนก็ต้องซื้อชุดหน้าร้อนแล้วก็พวกรองเท้าอิหยังให้ลูกนำ และเด็กน้อยฝรั่งนะพี่น้องน้องเอลินากับน้องอันเนียสนะเขาเป็นลูกครึ่งเนาะเขากับผู้ใหญ่ เสื้อผ้าหน้าซัมเมอร์แต่ปีกายนี่ตอนนี้เขาก็ใส่บ่ได้ละจ้ะบ่แม่นสาวแหล่จะหนีหนีเด้อสาวแหล่บ่หนีแต่สาวแหล่จะขอ เวลาเนาะพี่น้อง รับรองว่าสาวแหล่บ่โกงเพียงแต่ว่ามันจะโดนแค่นั้นคันเก็บหมากไม้ได้ หรือสาวแหล่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานสาวแหล่ก็จะทยอยโอนคืนให้ทุกท่านจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวแหล่ขออนุญาตเข้าห้องเรียนกันเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็เข้ามาในห้องเรียนนะจ๊ะ
Litt i boka, tekstboka. Men vi hører ferdig den, tenkte jeg, når vi hadde begynt.
Så interessant, mer interessant, mest interessant. Hvordan bruker vi dette her da? Vi kan jo for eksempel si at eh, gutten er eh, sterk.
Jenta er sterkere enn
Ja.
gutten.
Åh, <laughs> ikke bra. <laughs> Jo da.
Mannen.
ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วเนาะจ้ะสาวแหล่ก็สิกลับบ้านแล้วจ้ะ ตอนนี้สาวแหล่ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วจ้ะแล้วก็สาวแหล่ขอย้ำอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะว่าสาวแหล่อ่าขอน้อมรับทุกคำติชมแล้วก็บ่ได้เครียดบ่ได้ว่าอิหยังให้ FC เด้อจ้ะเพียงแต่ว่าท่านใดที่สงสัยเนาะสามารถอ่าเขียนคอมเมนต์มาถามหรือมาอ่าว่าสาวแหล่ก็ได้ หลังจากนั้นสาวแหล่ก็จะเฮ็ดคลิปอ่าถ่ายอธิบายเนาะจ้ะพี่น้องคือบ่ได้ว่าให้เด้อจ้ะคือจะอธิบายให้ฟังเนาะว่าสาเหตุเหตุผลที่สาวแหล่กลับมาอยู่นำพ่อน้องเอนาและสาเหตุที่มีลูกนำกันนั่นมันเพราะอีหยังเนาะจ้ะพี่น้อง ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ